การจัดการแข่งขันในวันนี้กระผมขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในการแข่งขัน กีฬาภายในโรงเรียนบ้านท่าโสมในวันนี้ โรงเรียนบ้านท่าโสมได้ดำเนินการจัดการแข่งขันกีฬาภายในเป็นประจำทุกปี และในปีนี้ได้ดำเนินการจัดการแข่งขันขึ้นระหว่างวันที่ 27 28 29 พฤศจิกายน 2567 รวม 3 วัน มีการจัดการแข่งขันกีฬา 6 ประเภท และกรีฑาประเภทลู่ ในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ เพื่อคัดเลือกตัวแทนนักเรียนนักกีฬาของโรงเรียนบ้านท่าโสม เข้าร่วม กีฬากลุ่มเครือข่ายโรงเรียนสมสำราญที่จะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 24 25 26 27 ธันวาคม 2567 ณ สนามแข่งขันโรงเรียนบ้านนาเมืองไทย ตำบลน้ำโสม ขอขอบพระคุณหน่วยงานองค์กร ชุมชนผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องตลอดจนท่านผู้ปกครองนักเรียน ที่ ให้การสนับสนุนด้านงบประมาณสิ่งของรางวัล และให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีสมควรได้รับการขอบคุณ บัดนี้ ได้เวลาอันเหมาะสมแล้วเพื่อเป็นเกียรติแก่นักกีฬา คณะกรรมการจัดการแข่งขันกระผมขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้ประกอบพิธีเปิดการแข่งขันให้โอวาทกล่าวเปิดการแข่งขันต่อไปขอเรียนเชิญครับ
เรียนประธานกรรมการจัดการแข่งขันนักกีฬา และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ข้าพเจ้ารู้สึกเป็นเกียรติ และยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับเชิญมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาภายในโรงเรียนบ้านท่าโสม ประจำปีการศึกษา 2567 ในวันนี้ นับเป็นความภาคภูมิใจและชื่นชมยินดีอีกครั้ง ที่คณะกรรมการสภานักเรียน และบุคลากรทางการศึกษา ได้ร่วมกันจัดการแข่งขันกีฬาภายในขึ้น โดยมีคณะคุณครูเป็นที่ปรึกษาอย่างใกล้ชิด เพื่อให้นักเรียนได้มีโอกาสร่วมแข่งขันกีฬา อันจะก่อให้เกิดความสมัครสมาน สามัคคี และมีพลานามัยสมบูรณ์ สามารถศึกษาเล่าเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่า ในปัจจุบัน นักเรียนและเยาวชน มักมีปัญหาด้าน สิ่งเสพติด มัวเมาอบายมุข ไม่สนใจต่อการศึกษาเล่าเรียน ทำให้เกิดผลเสียต่อตนเองและครอบครัว การจัดให้มีการแข่งขันกีฬา จะทำให้นักเรียนมีโอกาสได้ออกกำลังกาย แสดงออกในทางที่ถูกต้อง และห่างไกลยาเสพติดในที่สุด ข้าพเจ้าขอฝากข้อคิดให้นักกีฬาได้ตระหนักว่า
เอาข้างบนไหมหรือข้างล่าง
การแข่งขันกีฬานั้นเป็นสิ่งสำคัญที่สุด คือ การได้เข้าร่วมการแข่งขัน ซึ่งจะก่อให้เกิดประสบการณ์ทางด้านกีฬา และการออกกำลังกาย ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะก็ตาม ขอให้นักกีฬาทุกคนจงภูมิใจว่า เราได้ทำหน้าที่ของเราอย่างดีที่สุดแล้ว เพราะผลที่จะตามมาก็คือ ทำให้เรารู้จักคำว่า น้ำใจนักกีฬา ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ได้ให้ความอนุเคราะห์ และสนับสนุนการแข่งขันในครั้งนี้ ขออวยพรให้การจัดการแข่งขันกีฬา เป็นไปด้วยความเรียบร้อย และสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ทุกประการ บัดนี้ ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้ว
อีก
ข้าพเจ้า ขอเปิดการแข่งขันกีฬาภายในโรงเรียนบ้านท่าโสม ประจำปีการศึกษา 2567 ณบัดนี้
ขอโทษนะคะผู้ปกครอง นะคะเดินขึ้นมาอีกลูกเดินขึ้นมาอีก เชิญจับช่วยกันค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับการพิธีเปิดท่าโสมเกมในวันนี้ด้วยค่ะ สักครู่นะคะอ้าวไม่ไป เดี๋ยวเราเอามาผูกไว้ตรงนี้ก็ได้ นี่ขนาด150ลูกไง ค่ะลำดับต่อไปนะคะเรียนเชิญขอบพระคุณคุณครูค่ะขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการและท่านรองผู้อำนวยการทั้งสองท่านนะคะ ค่ะลำดับต่อไปนะคะจะเป็นนักกีฬาวิ่งคบเพลิง นักกีฬาวิ่งคบเพลิงพร้อมหรือยังคะ พร้อมนะคะ ลำดับต่อไป เรียนเชิญคุณครูจิราพรค่ะประวัตินักกีฬาคบเพลิงค่ะ
เรียมาแล้ว
ครูเหมียวคะ ครูเหมียวมีไมค์ไหมประวัตินักกีฬาคบเพลิงอ่านเลยค่ะ เดินมาเลยค่ะลูก เด็กๆกำลังลุ้นว่าลูกโป่งจะไปไหมนะคะ
นักกีฬาวิ่งคบเพลิงคนที่หนึ่ง ประวัติส่วนตัวเด็กชายจิราเดชทองคลิบเกิดเมื่อวันที่ 5 เดือนพฤษภาคม 2555 ปัจจุบันอายุ 12 ปี เกิดที่บ้านนาจารนนโพ ตำบลศรีสำราญ อำเภอน้ำโสม จังหวัดอุดรธานี เป็นบุตรนายอนุชาทองคลิบ และนางเจนจิลาแก้วเปียง ประวัติด้านการศึกษา ปัจจุบันกำลังศึกษาในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6/1 โรงเรียนบ้านท่าโสม ประวัติด้านกีฬา เด็กชายจิรเดชทองคลิบ ได้รับรางวัลชนะเลิศฟุตบอลชาย ระดับกลุ่มเครือข่ายโสมสำราญ ในปีพุทธศักราช 2566 ได้รับรางวัลรองชนะ